คุณผู้ฟังคะมาติดตามเรื่องของการพัฒนาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะที่สามารถที่จะใช้ได้กับพลังงานแสงอาทิตย์นะคะใช้จากพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็สามารถเก็บไว้ตามความต้องการของเราได้นะคะใช้เวลากลางคืนได้ตอนนี้เนี่ยหลายท่านก็สนใจนะคะเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆโดยเฉพาะขณะนี้เนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะผันผวนแล้วก็แพงด้วยนะคะปรากฏว่าหลายท่านเนี่ยก็ไปสนใจเรื่องของรถไฟฟ้ามากขึ้นเดี๋ยวนี้มีรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าด้วยนะคะมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็มีค่ะ เรื่องของที่จะนำมาฝากคุณผู้ฟังวันนี้นะคะเป็นเรื่องของเครื่องกำเนิดเทอร์โมอิเล็กทริกค่ะเรียกว่าเป็นแปลงไฟแปลงพลังพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์จากพลังงานไฟฟ้านะคะเป็นเป็นการแปลงพลังงานแสงอาทิตย์เป็นไฟฟ้าค่ะเครื่องกำเนิดเทอร์โมอิเล็กทริกนี้เป็นวิธีการใหม่ค่ะที่จะผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์เราสามารถใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยเพื่อเป็นการผลิตไฟฟ้าได้โดยคำนึงถึงสภาพอากาศเป็นหลักค่ะแล้วก็ช่วงเวลาของวันฤดูกาลหรือว่าสถานที่ทางภูมิศาสตร์ด้วยเป็นระบบปิดที่สามารถทำงานได้โดยไม่ก่อให้เกิดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็สามารถเก็บพลังงานนี้ได้นานถึงสิบแปดปีค่ะเทคโนโลยีนี้นะคะเป็นการเขาบอกว่าเป็นศูนย์กลางที่อยู่กับระบบพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งคาดมีการสร้างขึ้นมานะคะโดยนักวิจัยจาก Chalmers University of Technology นะคะโดยมีการใช้โมเลกุลที่ออกแบบมาเนี่ยเป็นพิเศษเลยค่ะสำหรับที่จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบรูปร่างเมื่อสัมผัสกับแสงแดดนั่นเองค่ะแต่เป้าหมายสูงสุดของการวิจัยเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการพัฒนาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ชาร์จด้วยตัวเองนะคะโดยใช้พลังงานแสงไฟฟ้าโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ที่เก็บไว้ได้ตามความต้องการของเราอย่างเช่นอาจจะไปใช้ในช่วงเวลากลางคืนหรือในช่วงฤดูหนาวซึ่งระบบของการเก็บพลังงานนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะปล่อยพลังงานความร้อนได้ประมาณหกสิบสามองศาเซลเซียสแต่ว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยเชื่อว่าสามารถที่จะพัฒนาได้ถึงหนึ่งร้อยสิบองศาเซลเซียสค่ะหรือมากกว่านั้นในอนาคตได้ค่ะ